เฮ้ยทุกคนน้องต้นมันเหมือนจะถอดเสื้อให้น้องเขาใส่นะ ทุกคนน้องต้นมันถอดเสื้อให้เขาใส่เหรอ เฮ้ยนม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม Red เดินเข้าป่าครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับไปหาดวงวิญญาณของผีเด็กนะครับที่ผมเนี่ยได้มาเจอกับเสือแล้วก็น้องต้นมันนะ ก็ความคิดผมนะครับมีอยู่2อย่างนะครับคือเป็นดวงวิญญาณกับร่างคนนะครับผมนะไม่เป็นดวงวิญญาณก็เป็นคนอ่ะเนี่ยทุกคนเดี๋ยวสวัสดีก่อน
สวัสดีครับ
โอเคทุกคนนั่นแหละความคิดผมมีอยู่2อย่างเท่านั้นถ้าสมมตินะครับไอสิ่งที่ผมเจอเป็นคนนะผมจะให้น้องเนี่ยเข้าไปคุยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็เป็นเด็กเหมือนกันแล้วอยู่ในป่าเหมือนกันอาจจะพูดคุยกันรู้เรื่องนะทุกคนนะ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเข้าไปเนี่ยผมจะเจอพวกเขาเนี่ยอยู่ที่นั่นอยู่หรือเปล่า นั่นแหละทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยเข้าไปดูกันครับว่าพวกเขาเนี่ยยังอยู่ที่นั่นอยู่หรือเปล่านะก็ยังไงก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์1ตามด้วยไปเราเข้าไปด้านในกันเลยครับผม เฮ้ยทุกคนมันรอผมอยู่ที่นั่นเลยเว้ยน้องเขารอผมอยู่ที่นั่น นู่นรีใครเนี่ยนะ คนผมคิดว่าไม่ใช่ผีแล้วแหละนะผมคิดว่าไม่ใช่ผีแล้วแหละ ถ้าออกมาให้เห็นชัดๆกันอย่างนี้เลยอ่ะทุกคนดู เฮ้ยเหมือนจะเล่นน้ำอยู่เว้ย พวกรีใคร คนน้องเล่นน้ำอยู่นะ เหมือนน้องเขาระแวงเว้ย แต่ว่าน้องต้นมันเข้าไปเนี่ยเขาไม่กลัวน้องต้นมันนะเหมือนจะกลัวผมมากกว่า เอาดิทุกคนน้องต้นมันเข้าไปคุยแล้ว โอ้โหตกมากครับ เฮ้ย คน น้องเขาคุยกับน้องต้นมันนะ ถ้าผมเข้าไปเนี่ยผมคิดว่าน้องเขาวิ่งแน่เลยอะ นะทุกคนคุยกันได้ ไหนผมลองเข้าไปดูใกล้ๆนะทุกคน เฮ้ย น้องกลัวผม
没有吧？
อาสาเมฆเจ้าเหรอ น้องบอกว่าน้องเขากลัวผมนะ
没有。
วิ่งไวมาก ทางก็ลื่นด้วยนะประเด็นเนี่ย เมื่อกี้เห็นน้องเนี่ยกำลังเล่นน้ำเลยทุกคน อลีกับพ่อกูแหละอลีภาษากูแหละอลีภาษากูแหละ
有有有。
กูแหละ โอ้ ทางลำบากมาก ไม่รู้ว่าน้องเขากลัวอะไรผมนะหนีผมไวมากแต่ว่าที่น้องต้นมันเขาไปคุยเนี่ยน้องเขาคุยด้วยนะ โอ้ลื่น
我来个电脑。
เดี๋ยวถอดรองเท้ากันก่อน มันลื่นมากครับทุกคน ท้องเบอร์ท้องเบอร์ ขึ้นดีๆนะผมบอกน้องต้นมัน เดี๋ยวตามไปดูหน่อย ผมจะไม่รีบตามนะเพราะว่าน้องเขาจะคิดว่าผมเนี่ยทำร้ายน้องเขานะ ก็จะไปเรื่อยๆครับ เหลือ
ลง没有吗？
คุณแหละ
ลง没有？
ผมเบอร์คุณแหละ มันคุยกับน้องเขาเมื่อกี้คุยกับน้องต้นมันนะอากี้กับเพล
嗯。
มีกับเพลเลิกกันเจอ
那个叫也没个跑了。
น้องบอกว่าไม่ใช่ผีนะเป็นคน 100%
没可能，อันนั้นนะ คือการเธอสิ
ฮะ
ไม่คูนะ
ไม่แหละ
ไม่คูนะแม่อันนี้เยอะเลยการเธออยู่ดีเยอะไม่คูนะ
อ๋อ ทุกคนน้องบอกว่า น้องคนเมื่อกี้อ่ะชวนเขาเล่นน้ำนะ เฮ้ยโผล่มาแล้ว
อู้อู้อู้
ไปคุยไปคุยนาฬิกานาฬิกา ทุกคนน้องกลัวผมนะดังนั้นผมจะให้น้องต้นไม้เข้าไปคุย
快点，快点快！
นาฬิกาเนี่ยเออป่ะ
没有了。
ไม่คิดว่าจะมีจริงๆนะทุกคน เหนื่อยมาก ลิคุล่ะ
要么要么。
เพลกันแล้ว
有快乐可以，
ฮะ
不哭呢，
เมื่อไหร่
快乐。
น้องบอกว่าโยนใส่น้องอะเมื่อกี้ยังคุยกับผมอยู่เลย เอ้ยเมื่อกี้ยังคุยกับน้องอยู่เลยนะแล้วทีนี้เนี่ยผมเข้าไปแล้วน้องวิ่งใหญ่เลยเหมือนจะกลัวผมอะ คุณแล
你还这边？
ทุกคนดังนั้นผมจะไม่เข้าไปใกล้แล้วนะน้องกลัวผมมากเลย ให้น้องต้นมันเนี่ยเขาไปคุยซะดีกว่านะ นั่นทุกคนเดี๋ยวดูไกลๆดีกว่า
我们要他们来，
นั่น
我们两个来，不该一些，你呀，我们两个来，我上去，我们去下去。
เฮ้ยทุกคนน้องต้นมันเหมือนจะถอดเสื้อให้น้องเขาใส่นะ
有，有，有，
ทุกคนน้องต้นมันถอดเสื้อให้เขาใส่เหรอ
你叫谁呀？
โน่นนะ แต่น้องเนี่ยห่วงกระเป๋าลูกนี้ใบนี้มากมาก
你看没？我就没了。
เฮ้ยนม
你要吗？喂，你过来，
เฮ้ยวิ่งหนีผม
你过来。
หนีไปแล้ว มันกลัวผม ทุกคนน้องเขากลัวผมนะ
你在哪呀嘛？
น่าจะไม่เคยเห็นนะ ดียูเด้อ
你些？
น้องชวนผมไปดูนะ อาสามเมโจมันน่ะแหละ
你有一个？
มันควรนักใครเนี่ยน่ะแหละ
你还有哎？你还的呢？还些？不可能在呀。
อ๋อ น้องบอกว่าจะชวนกลับไปเล่นน้ำตรงนั้นแต่ว่าทีนี้น้องเขาไม่กล้าเล่นนะ ใช่ไหม
那没呀？
จะจงไอ้เนี่ยก็ นักข้าวนะ
好嘞，
จะจงไอ้นะ
还有了。
ใจเนี่ย
อืมใจเหนือนั่นแหละ สามีเหนือ
อ๋อ ผมถามว่าหนีน้องเหรอน้องบอกไม่ใช่หนีผมนี่แหละ นะ ไปลีลีลูกลียู
ไปละ
ทุกคนครับเดี๋ยวผมจะไปดูอีกหน่อยนะเผื่อเจอพวกเขาอยู่กันเป็นครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย รองเท้าก็ไม่ได้ใส่นะเมื่อกี้น้องต้นมัน ผม เห็นแล้ว <laughs> ผมสุดยอดกับน้องมากน้องเก่งจริงๆนะเมื่อกี้ถอดเสื้อให้น้องเขาใส่เลยนะ มาคุณนะเม นะเพอได้
ที่เยไม่ละ
น้องบอกว่าก็ไม่ใช่น้องชายเขานะแต่ว่าเป็นคนที่อยู่ในป่า
อยู่ของพระอยู่
ไม่เมื่อแม่สู้เลย
อยู่
น้องให้ผมใส่ทุกคนผมถอดรองเท้ามาเฮ้อสู้
สู้
เฮ้อ
สู้
โอ้จะให้ผมใส่ให้ได้เลยนะ โห สุดยอดนะต้นมัน สุดยอดจริงๆนะทุกคน นับถือใจเลยนะ
ลองมืออ่ะ
น้องเมย์อ่ะ
อืม
อันนี้มันนี่ไว้ในช่างยังมา
อืมไม่ละ
ไม่เป็นไรนะน้องบอก โอ้ไวจริง เดี๋ยว ไปเลยจะท้ายแล้ว
ไปแล้วเลย
ทุกคน
นะ
หาดูอีกสักพักหนึ่งค่อยกลับกัน บางคนเนี่ยเดินรีภาษาเขาเลย
通过了
ฮะ
通过了有有有
เฮ้ยเห็นใครวิ่งแวบๆวะ
我哭呢？
ทุกคนน้องต้นมันไล่วะ น้องต้นมันไล่แล้วนะครับ เด้อ ภูมิใจกับตัวน้องมากทุกคนเมื่อกี้เห็นแล้วซาบซึ้งเลยนะน้องถอดเสื้อให้น้องคนเมื่อกี้ใส่นะโหแบบสุดยอดมากทุกคนบอกเลยนะครับ เมื่อกี้น้องกำลังจะเดินเข้ามาหาผมเลยทีนี้ น้องน่าจะเห็นว่าตัวผมเนี่ยใหญ่หรือว่าอะไรสักอย่างนะน้องเลยวิ่งหนีผมอะ เฮ้ยเห็นหรือเปล่า เห็นหรือเปล่าทุกคน ไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวภาษาลองอ่ะ โอ้คนละ น้องบอกทางลงอยู่นู่นนะ ตอนนี้ผมไม่เจอเด็กคนเมื่อกี้แล้วนะเมื่อกี้เห็นอะไรไม่รู้อะแวบๆวิ่งมาทางเนี้ย แต่ตอนนี้ผมไม่เจอแล้วไง
เยอะเลย เลยอ่ะ
ลีลองคนละภาษาลอง คาดว่าน้องน่าจะมีพ่อด้วยแหละ นะทุกคน เวียงเลยกี้เวียงกี้ น้องจะหาตัวตุ่นนะ ตุ่นหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อนเหรอ
โอ้ ลองแค่อะ
อืม
ลองเคยปะ โอ้ย มาลองเคยปะโคโจโลนะ บ้านน้องไหมอะ โจโลมาลองแค่ น้องตกนะทุกคน ผมบอกให้น้องลงค่อยๆนะน้องไม่ฟังผมอะ โจโลนะช่องเนอะ บ้านน้องไหมอะ ฮะ อะไร กี่ทางกี่ทางกี่อะ เยอะนะของไป เนี่ยผมถอดรองเท้าไว้นี่นะแต่ว่าน้องให้ผมใส่นะผมไม่ใส่น้องก็บังคับให้ผมใส่นะ แล้วเมื่อกี้น้องตกมา โอเคทุกคนเดี๋ยวออกไปเจอกันด้านนอกดีกว่านะเพราะว่าตอนนี้น้องเขาเนี่ย น่าจะไปกันใหญ่ละกลัวผมนะเมื่อกี้วิ่งหนีผมใหญ่เลย โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันด้านนอก โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะผมกับน้องต้นมันนะครับ ก็ได้ออกมายังด้านนอกแล้วนะ ซึ่งผมกับน้องต้นมันนะครับ ก็ตามหาตัวน้องคนที่เจอเมื่อกี้นะครับ หายังไงก็หาไม่เจอนะครับวนหาวนหาหลาย ๆ รอบมากครับ หาไม่เจอจริงๆนะทุกคนไม่รู้ว่าน้องเนี่ยตอนมาเล่นน้ำเนี่ยมาเล่นกับใครนะ ไม่แน่ครับอาจจะมากับพ่อก็ได้นะ เพราะว่า เห็นว่าน้องเนี่ยหายไปไวมากๆครับ พ่อน้องเนี่ยอาจจะพาน้องเนี่ยหลบไปจากผมก็ได้นะ เพราะว่า น้องก็กลัว เพราะว่าน้องอาจจะอยู่แต่ในป่าไม่เคยเจอเราอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าน้องแปลกแปลกที่น้องอ่ะคุยกับน้องต้นมันนะบางคนน้องเข้าชี้กันเด้อ
อืมเอาขึ้นเลย
น้องบอกหายังไงก็หาไม่เจอเหมือนกันนะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยผมคิดว่านะผมจะรอน้องจนกว่าจะเจอน้องนะ เดี๋ยวจะมานอนเฝ้าตรงนี้เลยดีกว่านะ จะมานอนเฝ้าด้านล่างเลยดีกว่า เพื่อที่จะได้เจอน้องเนี่ยอย่างจังๆ แล้วก็ได้เจอน้องกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมหากับน้องต้นมาละหาไม่เจอจริงๆทุกคนสุดทางแล้วจริงๆนะ โอเค ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเดี๋ยวผมกับน้องต้นมันเนี่ยจะต้องออกไปจากป่านี่ละ